ตอนเมล็ดแตงโมเจ้าปัญหา
วันนี้อากาศร้อน ที่โรงเรียนอนุบาลต้นสน เด็กๆจะทำยังไงให้เย็นได้นะ เราตามไปดูพวกเขากันดีกว่า
อืม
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 จุ๊บ
เย้
อ๋อ
ยิงได้สวย
คอยดูฉันนะจุ๊บอมอบอบอบ ทุย อ๋อ อ๋อดูเหมือนฉันได้สองเม็ดละ
ฮะให้ฉันลองหน่อยแล้วกัน นี่แหละ
อ๋อ
โอ้โหรัวมาก
ยี่สิบ
อ๋อ
เจ๋งเลย
แต้ม
สุดยอด
วิเจ๋งจริงๆเลยอะให้ฉันลองอีกทีนะอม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  อ๋อ ฉันกลืนเมล็ดแตงโมลงไป
เออฮะ
ฮะ
อะ
แบมเบิลเป็นอะไรไปอ่ะฮะ
ฮะ
ฉันกลืนเมล็ดแตงโมลงไปนะสิ
หมายความว่าเมล็ดแตงโมอยู่ในท้องเหรอ
ฮะแบมเบิลไหนดูสิ
อ๋
ฮะ
เฮ้ย
อ
โอ้มันไม่ได้อยู่ในปาก สถานการณ์แบบนี้เราจะทำไงดีอะบราย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันจะทำยังไงดีอะ
โอ้ แตงโมจะไม่งอกในท้องนายใช่ไหมเนี่ย
ฮะงอกเหรอ
งั้นมันก็
อาจจะ
แล้วมันก็จะโตแล้วก็กลายเป็นแตงโม
อ๋อ
นายกำลังจะเปลี่ยนเป็นแตงโมไปแล้ว
แล้วจะทำยังไงอะฉันไม่อยากระเบิดนะ
เฮ้ย คงจะไม่ระเบิดแค่เปลี่ยน
อะไรนะเธอ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออโธ่
ฉันไม่อยากกลายเป็นแตงโม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนี่แบมโบอย่าร้องฉันจะทำให้นายร่าเริง เอ้ย โอ้ยมึน
ฉันรู้จะทำไง
ฮะนายรู้จริงเหรอ
แบมเบิลนายพยายามยืนกลับหัวสิเมล็ดแตงโมจะได้หลุดออกมาทั้งปากอ่ะ
แต่ว่า ฉันทำไม่เป็นนี่
ง่ายมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวฉันจะทำให้นายดูแค่ยืนกลับหัวเอง
อ๋อยืนกลับหัวเออใช่แล้ว
แบมเบิลเอาเลยสู้ๆ
เอาเลยเอาเลย
มันยังไม่ออกมาอีกเหรอ
โอ้แบมเบิลนายเหงื่อออกมากเลยอ่ะฉันจะพัดให้นะ
ให้ฉันเช็ดเหงื่อให้นะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วเอ้ย
ฮะวาย
เฮ้ย
เอ้ยหมดแรงแล้วอ่ะ
แบมเบิลนายต้องทำได้
เออบลายเราน่าจะลองวิธีอื่นนะ
แล้ววิธีไหนอ่ะ
อืม เออถ้าเราจับขาเขาขึ้นมาแล้วก็มือก็จะไม่เมื่อยเมล็ดแตงโมก็จะหลุดออกมา
อืม
อืมอ่ะ มาช่วยกันอึบอย่าโอ
เฮ้ ย้
ยตัวหนักมากๆเลยไปกินอะไรมาเอ้ย
ไง
โอ้ยโอ้ย
ไงเฮ้ยโอ้
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีประโยชน์อะฉันตายแน่เลยอะ
แบมเบิลวิกบายทำอะไรกันอยู่อะ
ติกกี้บาบู
ฮะ
อ๋อ
คือแบมเบิลบังเอิญกลืนเมล็ดแตงโมลงไปอ่ะ
ใช่แล้วเราพยายามจับเขายืนกลับหัวคิดว่าเมล็ดแตงโมอาจจะหลุดออกมาแต่มันก็ไม่ได้ผลน่ะเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยโธ่เอ้ย
อืม
ถ้าเกิดเมล็ดแตงโมโตในท้องเขาล่ะ
อืม อย่าดื่มน้ำ
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
ใช่ติ๊กกี้พูดถูก
ฮะ
เมล็ดจะไม่เติบโตถ้าไม่มีน้ำ
อ๋อ
โอ้พวกเขาพูดถูก
อา
ได้ยินแล้วนี่ถ้านายไม่ดื่มน้ำเมล็ดก็จะไม่เติบโตเป็นต้น
บับเบิ้ล นายจะต้องกระโดดขึ้นลงให้บ่อยๆด้วยนะ
อ๋อ อ๋อฉันต้องกระโดดด้วยเหรอ
แน่นอน
อ๋อ
ถ้านายขยับตัวไปมาบ่อยๆเมล็ดก็จะไม่เติบโต
อา
นายกระโดดเลยแล้วค่อยขอบใจฉันทีหลังก็ได้นะ
เจ้าชายติกกี้อัจฉริยะมาก
อ๋อเฮ้ยเออ
แอมฉันรู้ว่าฉันอัจฉริยะนายไม่ต้องบอกฉันหรอก
เออเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
โอ้โห เฮ้ยแบมเบิลเป็นไงบ้างอะ
โอ๊ยฉันหิวน้ำจังเลยไบรท์โอ๊ยคอแห้งไปหมดเลยอะ
แบมเบิลนายดื่มน้ำไม่ได้นะ
อ๋อโอ๊ยแต่ฉันคอแห้งมากเลยอะ
เฮ้ย
โอ๊ย อ๋อ
เอ๊ะ
ฮะ
<laughs> อันนี้กินแอปเปิลนี่สิ
อ๋อ
ไม่ได้นะ
อ๋อทำไมล่ะ
แบมเบิลนายกินไม่ได้ ท้องนายจะได้รับสารอาหารถ้ามันเป็นแบบนั้นเมล็ดก็จะโตเร็วขึ้น
อ๋อ
อืมฉันว่าเขาพูดถูกแล้วนะ
อ๋อ หมายถึงฉันกินอะไรก็ไม่ได้เหรอ อ๋อ อ๋อ ไบรท์ท้องฉันเริ่มแข็งขึ้นมาแล้วอะ
ฮะ ไหนดูสิ
มันกำลังโตแล้วฉันรู้อะ
เฮ้ยอย่ากังวลนะ
ฉันกลัวจังเลย
เมล็ดจะไม่งอกถ้าไม่มีน้ำ
แบมเบิลไม่เป็นไรนะ
ฉันอยากไปหาแม่แล้วไบรท์แม่ครับ
เย้ย
แบมเบิลรอด้วยเราจะไปด้วย
แม่ครับแม่ครับ แม่ครับ แม่ครับอยู่ไหนแม่อยู่ไหน ผมกลืนเมล็ดแตงโมลงไป และตอนนี้ผมกำลังจะกลายเป็นแตงโมแล้ว แม่ครับ
แบมเบิลแบมเบิล แม่อยู่ไหนอะ
แม่ไม่อยู่บ้านนะ ฉันรู้สึกว่าท้องฉันชักจะแข็งขึ้นทุกทีแล้วถ้าฉันกลายเป็นแตงโมก่อนแม่กลับมาจะทำยังไงอะ ฮะ อ้า
เจ้าชายติกกี้
เฮ้ย เฮ้ย แบมเบิล แบมเบิล แบมเบิลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายจะเป็นน้องชายฉันตลอดไปไม่ว่าจะเป็นแตงโมก็ตาม
ไบรท์
แบมเบิลฉันจะปลูกนายไว้ข้างๆเตียงจะมาเยี่ยมนายทุกวันเลย
โอ้ใช่แล้วแล้วฉันก็จะมารดน้ำให้นายด้วยนะ
ฉันจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้นาย
และฉันฉันจะมาถอนหญ้าให้นาย
พวกนายพวกนายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆอะ
ฮะ
แบมเบิลจะไปไหนอะ
นี่เป็นสมบัติที่มีค่าของฉัน ถ้าฉันกลายเป็นแตงโม ฉันก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้ว บลายฉันให้นายนะ
แบมเบิล
วู วู
ฮะ
วิขอบใจนะ ที่บอกฉันว่าเครื่องบินคืออะไร
อืมอืม
ฉันทำโมเดลนี้เอง ฉันให้นาย รับเอาไว้นะ
เหรอ ฮะเออ อืม ฮะแบมเบิล
จำครั้งแรกที่เราเล่นบอลกันได้ไหม นี่เป็นลูกบอลที่เราใช้ในตอนนั้น เฮ้ยจะชอบเกมนี้ ไบรส่งบอลให้ฉันสิ
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ฮะแบมเบิลส่งให้ฉันแล้ว
ฮะ
เฮ้ยบาโบลาเบา
เออเร็วๆทางนี้ทางนี้
ส่งมาให้ฉันส่งมาให้ฉันเร็วส่งมา
ส่งมานะ
คราวหน้าถ้าเล่นบอลกันก็อย่าลืมฉันด้วยนะ
แบมเบิล
แบมเบิล
แบมเบิล ฮะ
ฉันสะสมหินสีพวกนี้ไว้ ฉันอยากให้พวกนาย
แบมเบิลไม่ต้องห่วงหรอก เราทุกคนจะปกป้องนายให้ปลอดภัยไม่ให้ใครกินนาย
กินฉันเหรอ
แบมเบิล
แบมเบิล
ขอบใจนะทุกคน
แบมเบิ ล
นี่แบมเบิลอ๋อ
แม่
ครับไปกันเถอะ
ไปกันเถอะพวกเรา
ไปเลย
หวัดดีเพื่อนๆเคยกลืนเมล็ดแตงโมลงไปไหมครับไม่ต้องห่วงนะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเติบโตในท้องของเราหรือเปลี่ยนให้เรากลายเป็นแตงโม เจอกันคราวหน้านะครับบ๊ายบายตอนฝนดาวตก
ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ไม่มีเมฆสักก้อน เป็นค่ำคืนที่งดงามในป่า
ว้าวสวยจริงๆเลย
มานี่ โอ้โอ้เฮ้ย
นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
<laughs> เนี่ย
ฉันจะจับให้ได้เลยลงมา เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเจ็บจริงๆเลย
แบมเบิลท่าทางนายเหมือนจับดาวมากกว่าจับหิ่งห้อยซะอีก
อืม ฮะ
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 เฮ้ย นายเจออะไรเหรอ
ฉันเจอดอกไม้มันสวยใช่ไหมล่ะ
สวยจริงด้วย
ฮะ ฮะ ไบรท์ดาวตกฮะ
ฮะ หมายความว่ายังไงตก
มันแค่มันแค่ตกลงมาจากฟ้า
ตอนล้มหัวนายคงกระแทกแน่แบมเบิลนายแน่ใจนะว่าที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่หิ่งห้อย
เอออาจจะใช่อะ ฉันอาจจะดูผิด เมื่อกี้อาจจะเป็นหิ่งห้อยก็ได
ฮะ มันตกจ้ริงๆด้วยแบมเบิลเราต้องไปแล้ว
อะ อ๋อฮะ ฮะอะไรนะ
แบมเบิลคิดดูสิบนฟ้ามีดาวเยอะแยะถ้าเกิดมาตกใส่เราล่ะเร็วเข้า
อ๋อฮะ อ๋อฮะอ๋อฮะ
นายพร้อมหรือยังบาบู
ฉันพร้อมแล้ว
อืมเฮ้ย
ฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ๊ะฉันชนะ เย้ ตกลงกล้วยเป็นของฉัน <laughs> My banana
บาบู กล้วยจะเป็นของนายได้ต้องชนะสองในสามเฮ้
อ่ะก็ได้ เตรียมตัวให้พร้อม
กล้วยต้องเป็นของฉันแน่แฮ่ ดีเลยฉันจะคอยดูท่าทางว่าเขาจะออกอะไรและฉันจะออกมือที่ชนะเขาได้
พร้อมแล้วใช่ไหม
อ่ะแอมแอมพร้อม
ไอ้ยะ
เฮ้ย
พวกเราจะมีข่าวร้าย
แผน แผนของฉันพังหมดเลย
หมายความว่าฉันชนะแล้ว
แบมเบิลนี่มันหมายความว่าไงนายไม่น่าโผล่มาตอนนี้เลยรู้ไหมฉันแพ้เพราะนาย
แบมเบิล
อ๋อ
เร็วใส่นี่เอาไว้
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ติกกี้บาบูดาวกำลังจะตกเราเห็นเมื่อกี้เนี่ยแล้วเรากำลังหลบอยู่ไม่งั้นมันอาจจะตกใส่เราพวกนายก็ควรมากับเราด้วยนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ฮะเออ
ไบรท์นายคิดว่าถ้าดาวพุ่งชนเราแล้วเราจะเจ็บไหมอ่ะ
เออเออ อะไรเนี่ยดาวกำลังตกงั้นเหรอ
อืมต้องเจ็บแน่เลยมันเป็น
เออฮะ
พวกนี้ต้องบ้าแน่ๆเลย
ดาวนะแบมเบิล
อ๋อ
ที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ก็เพราะดาวนี่แหละ
ดาวก็ดูดีนี่ ฮะคิดออกแล้ว
ติกกี้บาบู
ฮะ
อย่าโมยืนเฉยเด้เราต้องรีบกลับกันแล้วนะรีบไปหลบกันก่อนเถอะ
เออเออเออ เออ
ไม่จำเป็นหรอก
ฮะ
ที่จริงแล้วฉันเป็นคนที่พาดาวลงมาเองแหละรู้ไหมฉันร่ายมนต์เพราะแบมเบิลเข้ามาทำลายเกมของฉันหมดเลยยังไงล่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเหรอ โอมดวงดาวอันยิ่งใหญ่จงฟังเสียงเรียกของเจ้าชายติ๊กกี้วูวู
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
จงมอบความแข็งแกร่งให้ข้า
เออพอแล้วติ๊กกี้ได้โปรดอยู่เถอะเราเชื่อนายแล้ว
อืม งั้นจงนำกล้วยมา
ฮะติ๊กกี้เราจะหากล้วยมาให้นายเองนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
จริงสิ
งั้นก็ได้
ติ๊กกี้ได้โปรดอย่าร่ายมนต์อีกนะ
อืม
ทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องดาวอีกต่อไปแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วแค่คอยป้อนฉัน
ฮะ
ฮะ
อ๋อยังมันยังยังตกอยู่
<laughs>
เอ้า
เลยอะ
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะดาดาวพวกนั้นมันกำลังตกจากท้องฟ้าเหรอเออเออพระเจ้าจะต้องตายแน่ๆเลย
ฮะอ๋อ
จะต้องตายแนๆ
เจ้าชายติ๊ก่กี้หล่อด้วย
อ๋อ
โอ้ย
ไบรท์เราควรทำยังไงดีอะ
ตามพวกเขาไปเถอะ ติ๊กกี้ช้าๆหน่อย
ฟ้าถล่มฟ้าถล่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติ๊กกี้ ติ๊กกี้นายพาเรามาโรงเรียนทำไมอะ
นายรู้อะไรเรื่องต้นไม้นี้ไหมมันใหญ่ที่สุดในป่านี้เพราะงั้นเราต้องมาที่นี่มันจะปกป้องพวกเราทุกคนได้
ว้าวเจ้าชายติ๊กกี้ฉลาดจังเลย
แต่ ถ้าฟ้าถล่มลงมามันจะไม่ขยี้เราเหรอ
แบมเบิ ลแบมเบิล
เขาพูดถูกรู้ไหมถ้าเราโชคดีเราจะอยู่ในนี้แล้วเดินไปมาแบบนี้ยังไงล่ะ อะ นั่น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 ตัวอะไรอะ
ฮะ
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 เนี่ยอะฮะ
ไงจ๊ะเด็กๆ
ฮะ
ฮะ
คุณครูโอลิเวีย
โอลิเวีย
ครูโอลิเวีย
โอ้เอ๊ะนี่เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ แล้วทำไมทุกคนไม่อยู่บ้านล่ะ
คุณคุณครูครับ
เกิดเรื่องฉุกเฉินครับคุณครูดาวกำลังตกลงมาจากฟ้า
โอ้
เออใช่ใช่ใช่ครับ
เออใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ใช่
เธอหมายความว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่มเหรอครูว่ามันก็ดูดีนี่นะ
ครูครับ
คุณครูครับ อย่าออกไปนะครับเดี๋ยวโดนชนนะครับ
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลย
ว้าวสวยจริงๆเด็กๆมาดูเออโอ้โอ้แบมเบิลไบรท์
ตายแน่เลยฉันตายแน่
โอ้ โอ้
ครูครับกลับเข้ามาเถอะมันอันตรายอ่ะ
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เด็กๆจ๊ะมีใครบอกครูได้ว่าทำไมท้องฟ้าถึงจะถล่มล่ะ
ฮะ เพราะว่าเพราะว่าดาวนั่นน่ะ
ดาวทั้งหมดมันอาจจะหนักมากเกินไปนะครับ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว
ฮะ
ตกลงมาอีกแล้ว
นั่นไงครับตกลงมาอีกแล้ว
ตกมาอีกแล้วอ่ะ
เด็กๆจ๊ะไม่ต้องกลัวนะท้องฟ้าจะไม่ถล่มหรอกจ้ะ
แต่ว่าติ๊กกี้บอกว่าเออเออ
หืม ติกกี้บอกครูสิเธอรู้อะไรเรื่องดาวบ้าง
ผมรู้แค่เพลงครับ
ฮะ
ครูครับดาวเบื่อกระพริบอยู่บนฟ้าแล้วมันก็เลยกำลังลงมาบนโลก
โอ้ <laughs> นั่นน่าสนใจดีนะจ๊ะงั้นเรามาลองดูดาวพวกนี้โดยใช้กล้องดูดาวดีกว่าไหมนี่มา มาเข้าแถวสิจ๊ะเธอจะได้ดูทีละคนนะ แล้วจากนั้นบอกครูสิว่าเธอเห็นอะไรบ้าง
ครับ ฮะ
ฮะ
เห็นอะไรบ้างจ๊ะ
ครูครับผมเห็นตอนแรกดาวดวงใหญ่จากนั้นก็ค่อยๆเล็กลงอ่ะ
ฮะแล้วมันก็มีหางที่สว่างด้วยครับ
ฮะ
ฮะ
ครูครับพวกมันชอบเดินทางไปกับเพื่อนๆด้วยครับ
<laughs>
ครูครับทำไมดวงดาวมันหายไปล่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วทำไมมันทิ้งรอยสว่างเอาไว้
เออครูครับดาวพวกนี้ดูแตกต่างจากดาวบนท้องฟ้าเลยครับ
<laughs> ช่างสังเกตมากเลยนะจ๊ะ ดาวตกพวกนี้ที่เธอกำลังดูอยู่ที่จริงเรียกว่าอุกกาบาตจ้ะ
อุกกาบาตเหรอ
อุกกาบาตเหรอ
ใช่แล้วคนมากมายเชื่อว่าเมื่อใครเห็นดาวตกก็ให้ขอพร
ฮะ
สำหรับพวกเธอการได้เห็นดาวตกเยอะถือว่าโชคดีมากเราเรียกว่าฝนดาวตก
อ๋อ
แต่ว่าอย่าห่วงเลยนะอุกกาบาตพวกนี้จะไม่ตกลงบนโลกหรอกจ้ะ
ใช่แล้วแล้วทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ
มีเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยเดี๋ยวครูจะทำให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะ สมมติว่าครูเป็นดวงอาทิตย์หินก้อนนี้คือโลก และหินก้อนนี้ก็คือดาวหางนั่นเอง ดาวทั้งสองดวงจะหมุนรอบตัวครู ดาวหางเกิดขึ้นมาจากน้ำแข็งและฝุ่นแต่ดวงอาทิตย์ร้อนเผาไหม้มันจนน้ำแข็งละลายของดาวหางหมด จากนั้นฝุ่นจะหลุดลอยออกมา นั่นก็คือหางที่เธอเห็นจากในกล้องนั่นเองจ้ะมันเป็นเพียงน้ำแข็งและฝุ่นที่ตามหลังดาวหางขณะที่มันบินผ่านโลกดังนั้นดาวหางจึงดูเหมือนดาวยังไงล่ะจ๊ะ
แต่ทำไมมันถึงหายไปล่ะครับ
นั่นก็เพราะว่าขณะที่ดาวหางยิ่งเข้ามาใกล้ก็จะยิ่งเล็กลงและเล็กลงและนั่นเพราะว่าเราถูกปกป้องด้วยชั้นบรรยากาศในที่สุดดาวหางจะละลายหายไปไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อ งั้นท้องฟ้าก็ไม่ถล่ม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เรากลัวกันแทบตาย เราต้องหาแผ่นไม้ปิดหัวแล้วก็เกือบหากล้วยให้ติ๊กกี้ซะแล้ว
เด็กๆจ๊ะหวังว่าได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องอุกกาบาตนะ
ครับ
หวัดดีเพื่อนๆ เคยเห็นฝนดาวตกกันไหมครับ มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายในธรรมชาติที่เราสามารถเรียนรู้ได้ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุก ลองอ่านหนังสือดูสิครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย